ปักไว้ตรงนู้นนะครับนี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าจะจะมีนกไหมนะครับผม อ่ะไปเลยครับ ดูเลยนะครับ ไปลุ้นกันเลยว่าจะมีนกไหม นี่ครับ ปักไว้ตรงนี้หลังนึงนะ โอ้ย หลังนี้หลุดนะครับ หลุดไปนู่นแล้วนะครับ ไปดูหลังต่อไปนะครับ ว่าจะมีนกไหม เพื่อนเดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันครับ ว่าจะมีนกหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ไม่น่าได้ไม่น่าดักตรงนี้ ผมไม่มั่นใจว่าดักไว้ตรงไหน มาลุ้นกันครับ ตรงนี้ครับดักไว้ตรงนี้หลังหนึ่ง เพื่อน ไม่ติดนะครับ ให้ดูครับผม ดักไว้ลายหลังครับ ไปดูกัน อ่านี่นะผมหมายไว้นะ ตรงนี้ก็ เอ่อ ตรงไหนเอ่ย โอเค อืม ตรงนี้ไม่เจอเบ็ดนะครับ อ่ะผมก็ว่าผมปักไว้นี่นะครับ ไม่เจอเบ็ดนะครับ อืมโหนี่ครับ กินครับหลุดนะครับ กินเหยื่อไปนะครับไม่โดนนะครับแต่ไม่รู้ว่านกอะไร เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ พอผมใส่ก็ ใส่ยาวไปนู่นครับลายหลังนะครับ ยาวไปนู่นเลย เพื่อนเห็นไหมครับ อันนี้หลังนี้ผมก็ใส่นะครับ อันนี้ก็ไม่กินครับ มาลุ้นกัน ว่าจะได้ อ่าสักตัวไหมนะครับ นี่อยู่นี่หลังหนึ่งนะครับ น่าจะอยู่ตรงนี้นะครับผมไม่มั่นใจ ไม่โดนครับ เดี๋ยวนะครับ ไม่โดนครับ ไม่โดน ดูตรงนู้นนะครับ นี่ก็ มีปลานะครับตรงนี้ มีปลาอยู่ครับตรงนี้ นี่ครับ นี่ก็มีปลา แล้วมาลุ้นกันว่าจะได้สักตัวไหมครับ นี่ ตรงนี้ครับตรงนี้หลังหนึ่งนะครับ หลังนี้ไม่กินครับกุ้งยังเยอะเหมือนเดิมนะครับไม่กิน นะครับผม ไม่กิน เดี๋ยวไปต่อไปเลยครับ แต่ไม่รู้ว่าจะได้สักตัวไหมนะครับ โอ้นี่ครับนี่โดนครับโดนครับ โดนครับผมโดน นะครับเนี่ยเพื่อน โดนตัวหนึ่งครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับผม นี่ครับผมโดนตัวหนึ่งนะครับ นี่ โดนตัวหนึ่งนะครับผมก็โอเค นะครับเดี๋ยวไปลุ้นต่อไปเลยว่าจะได้ไหมนะครับ ได้แล้วหนึ่งตัว ตรงนี้ไม่รู้ผมดักไหมครับ แต่ถ้าดักผมไอจะมัดไอ้นี่ไว้ นะครับผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน ว่าได้ดักไหม ดักหรือเปล่าไม่มั่นใจครับ น่าจะดักครับตรงนี้นะครับ ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน ดักหรือเปล่า มั่นใจเดินไปตรงนู้น นี่ตรงนี้ดักครับตรงนี้มัดไว้ ไม่โดนครับ หรือมีสองหลังครับไม่โดนครับ สองหลังนะครับ แล้วเดี๋ยว ไปดูหลังต่อไปนะครับว่าจะได้ไหม อันนี้ก็ได้ละหนึ่งตัวนะครับ ตรงนี้ได้ดักไหม ตรงนี้ก็ดักนะครับลงไปดูกัน อ๋อตรงนี้ก็โดนครับ โดนครับ แต่ว่าเป็นนกไอ้ นกไอ้ นกอัญชันครับเนี่ยครับ โดนนะครับผมแต่เป็นนกอัญชันนะครับ นกอัญชันเล็กนะครับ อืม สองตัวครับ ตัวนกอัญชันเล็กนะครับ ไม่น่าโดนครับหลังนี้ ไม่โดนครับเบ็ดก็ยังเหลือเหมือนเดิม ก็ตรงนี้ก็จะเหลืออยู่ประมาณสองหลังครับตรงนี้หลังหนึ่งนะครับ นี้หลังหนึ่งตรงนู้นฝั่งนู้นนะครับ สองหลังนะครับเดี๋ยวไปดูกัน จะได้ไหม นะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าจะได้ไหมนะครับ ฝั่งนู้นปักไว้ฝั่งนู้นนะครับ ไปลุ้น นะครับว่าจะได้ไหม นะครับ ได้ครับแต่ไม่รู้ว่าจะโดนไหมครับ ยังไม่โดนนะครับไม่กินครับหลัง ดูหลังนู้นหลังนะครับ หลังนี้ก็ ยังนะครับ ยังไม่กินนะครับอยู่ ก็นะครับ ประมาณนี้นะครับผมก็ นี่ครับผมสองตัว นะครับนกอัญชันตัวหนึ่งครับนก กวักตัวหนึ่งก็ ประมาณนี้ครับผม